สวัสดีครับ พบกับเซลนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale ครับผม ช่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับ ป้ายแดงอย่างเดียวเลยนะโชว์รูม Isuzu นะครับ ท่านที่สนใจอย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ ในโทรศัพท์ในสมาร์ทโฟนของท่านนะครับ ก็จะได้ชมกันนะครับสำหรับท่านที่กำลังหาข้อมูล อยากออกรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงสักคันหนึ่งซึ่ง ท่านก็จะไม่ต้องกังวลในเรื่องของความจุกจิกในการใช้งานนะเพราะว่าไม่ใช่รถมือสองนะไม่มีปัญหาเรื่องใช้ไปซ่อมไปอยู่แล้วนะครับใช้งานไปเลยเต็มที่สบายใจนะครับส่งค่างวดกับเข้า service ให้ตรงตามระยะทางที่กำหนดไว้คือทุก 20,000 กิโลหรือ 6 เดือนแล้วแต่อย่างหนึ่งอย่างใดถึงก่อน แล้วเวลาที่เข้า service ช่วงแรก 200,000 กิโลเนี่ยเรามีส่วนลดให้ทุกครั้งนะครับก็จ่ายเพิ่มเติมอีกไม่กี่ร้อยหรือพันกว่าบาทเท่านั้นเองในการเข้าศูนย์แต่ละครั้งประหยัดเงินด้วยนะครับนะ เพื่อนบ้านก็เห็นแล้วก็ไม่ได้เลยก็ต้องเห่าทักเลยนะฮะ <laughs> ถ้ามีเสียงในคลิปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ คันนี้นะครับก็เป็น6ล้อนะครับน้องเล็กของเรานะครับ ตัวเริ่มต้นไซส์เล็กสุดของรถ6ล้อนะครับเป็น6ล้อขนาดเล็กนะครับในชื่อรุ่น NMR 130 แรงม้านะครับรุ่นนี้นะครับก็จะใช้เครื่องยนต์ขนาด 3,000 cc Turbo Intercooler นะครับเหมือนรถปิกอัพเครื่อง 3,000 นั่นแหละครับประหยัดน้ำมันแล้วก็ มีกำลังนะฮะเพียงพอสำหรับการบรรทุกอย่างแน่นอนนะครับ รถไซส์นี้ก็พิกัดบรรทุกเฉพาะสินค้านะครับก็จัดไปเลยครับประมาณ 2-5 ตันนะครับผม รถมาตรฐาน standard ได้เลยนะครับ ถ้ามากกว่านี้ก็แนะนำไปเล่นรุ่นใหญ่กว่านี้เถอะครับ <laughs> ก็จะไม่ทรมานรถด้วยนะครับเลือกใช้รถให้ถูกรุ่นถูกพิกัดในการบรรทุกนะครับรถก็จะไม่งอแงไม่จุกจิกนะครับอยู่กับเราใช้งานได้อย่างทนทานนะครับแล้วก็ใช้งานไปนานๆครับ ประหยัดงบในการซ่อมบำรุงด้วยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยให้ยางเป็นยางผ้าใบมานะครับขนาด700นะครับ 7.00 นะครับกระทะล้อเป็น16 นิ้วน็อตล้อ5ตัวนะครับ แชสซีของรุ่นนี้นะครับ6ล้อตัวเริ่มต้นนะครับ ให้ความยาวแชสซีวัดตั้งแต่หลังหัวเก๋งจนถึงปลายหางแชสซีที่3เมตรนะครับ 3.0 เมตร3 เมตรพอดีนะครับถ้าเราไม่ต่อแชสซีนะครับ เราก็จะ มีขนาดความยาวของตัวถังนะฮะที่ต่อไปบนชัสซีเนี่ยพื้นที่ใช้งานความยาวนะครับของตัวถังอยู่ที่ราวๆ2.90 เมตรถึง3 เมตร 10อะไรประมาณนี้นะครับคือความยาวของตัวถังใช้งานจะเป็นความยาวที่ป้วนเปี้ยนกับความยาวของชัสซีรถนั่นเองนะครับคันนี้นะครับ วาง ตู้บรรทุกสินค้ามานะครับ เป็นตู้แห้งนะครับตู้แห้งก็คือตู้ไม่เปียกนั่นเอง เนอะตรงตัวเลย <laughs> นะครับ ถ้าตู้เปียกก็คือมีการบรรทุกสินค้าที่ มีน้ำอะไรอย่างเงี้ย มีการเปียกภายในตู้นะครับอันนี้ก็เป็นสินค้าแห้งๆนะครับ ไม่มีน้ำนะครับ ประตูนะครับก็สามารถสั่งได้นะด้านข้างจะเอาประตูหรือไม่เอาประตูนะครับ ฝั่งซ้ายจะติดประตู หรือไม่ติดประตูฝั่งขวาก็เช่นกันนะครับ จะติดกี่บานจะเปิดแล้วโล่งรอบด้านเลยไหมสั่งได้นะครับ ตามการใช้งานหน้างาน ของลูกค้าเป็นหลักเลยนะครับ ส่วนคันนี้ก็ ขอประตูแค่3บานก็พอนะครับ คือด้านท้ายนับเป็น2บานนะเปิดออก ซ้าย1บานขวา1บานนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับฝั่งซ้ายก็คือฝั่งที่เวลาจอดเทียบฟุตบาทนะครับสามารถเอาของลงได้ข้างรถนะครับ ใส่เข้าไปอีก1บานนะครับก็รวมเป็น3บานนะครับคันนี้ สำหรับตัวถังส่วนใหญ่นะครับทางเซลนัท หรือทาง Isuzu King ยนต์ของเรานะครับก็จะเลือกใช้บริษัทที่ต่อตัวถังประเภทนั้นๆได้อย่างมาตรฐานนะครับอย่างคันนี้นะครับก็ต่อตัวถังมาจาก ทางอู่ TBM นะครับ TBM นะครับพุทธมณฑลสาย 5 นะครับ ทางนี้ก็มีความเป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็ ต่อตู้เสร็จแล้วเขาก็จะมีการฉีดน้ำเข้ารอบด้านเลยนะครับว่า ตู้มีการรั่วหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่รั่วก็ QC ผ่านเรียบร้อยนะครับ ส่งมอบให้กับทางผู้จำหน่าย ทางผมนะครับนำส่งมอบให้กับลูกค้าที่ได้จองรถไว้ อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับรถบรรทุกใหม่ป้ายแดง Isuzu นะครับ ทุกรุ่นนะครับตัวถังทุกชนิดนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะครับหรือว่าทักไลน์มาก็ได้นะครับที่เบอร์ 0895220077 นะครับเบอร์เซลนัทเองนะครับ ยินดีบริการนะครับ รับจองออนไลน์ จัดไฟแนนซ์ฟรีนะครับ ส่งมอบฟรีทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวเซลนัทไปส่งมอบรถเองเลยนะครับ ไปอธิบายการใช้รถ การดูแลรักษารถการซ่อมบำรุงอะไรต่างๆนะครับ ให้ ถึงที่บ้านลูกค้าเลยนะครับ นั่งอยู่บ้านสบายๆนะครับสั่งรถออนไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้อยู่แล้วนะครับ ที่ขอบล่างของหน้าจอนะ ฝากกด ติดตามนะครับช่อง Isuzu Truck for Sale นะครับรถใหม่ป้ายแดง Isuzu นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับพร้อมกับกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆก็จะได้ขึ้นเตือนที่สมาร์ทโฟนของท่านผู้ชมนะครับ หาข้อมูลกัน ไว้ก่อนนะครับถ้าจะใช้รถนะครับ ยิ่งมีข้อมูลมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้การตัดสินใจของท่านนั้นแม่นยำและถูกต้อง มากขึ้นเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะได้ ใช้รถ ถูกรุ่นถูกแบบนะครับ ใช้แล้วไม่หงุดหงิดใจไม่สร้างปัญหานะครับผม โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้เซลนัทขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ